สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนขึ้นค่ะ และในโอกาสนี้ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้แวะเยี่ยมชมการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนนะคะ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา101
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการแวะเยี่ยมชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากเดินทางตรวจราชการติดตามผลการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ใน 6 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับการเกิดสุริยุปราคาวงแหวนในครั้งนี้แนวคลาดของวงแหวนเริ่มต้นที่สาธารณรัฐคองโกในทวีปแอฟริกาผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกซูดานใต้เอธิโอเปียเอริเทียจากนั้นลงสู่ทะเลแดงผ่านตะวันออกกลางเยเมนซาอุดิอาระเบียและโอมานค่ะ แนวคลาดวงแหวนเคลื่อนผ่านปากอ่าวโอมานซึ่งเชื่อมกับอ่าวเปอร์เซียและมหาสมุทรอินเดียและเข้าสู่ปากีสถานอินเดียจีนและไต้หวันไปสิ้นสุดในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกชายฝั่งทางทิศใต้ของเกาะกวมจุดกลางคราดของสุริยุปราคาวงแหวนครั้งนี้อยู่ในรัฐอุตราขัณฑ์ทางตอนเหนือของอินเดียที่นั่นเกิดสุริยุปราคาวงแหวนนาน 38 วินาทีสำหรับที่จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของแนวคราดเกิดสุริยุปราคาวงแหวนนานประมาณ 1 นาทีเศษ สุริยุปราคาครั้งนี้เงามัวของดวงจันทร์สัมผัสผิวโลกระหว่างเวลา 10:46 น.ถึงเวลา 16:34 น.ตามเวลาในประเทศไทยโดยศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา101ได้เตรียมจัดกล้องดูดวงอาทิตย์และกล้องดูดาวให้กับประชาชนที่สนใจได้เข้ามาชมปรากฏการณ์ดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการมาตรวจราชการในครั้งนี้ได้แวะมาให้กำลังใจบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนติดตามการเตรียมความพร้อมของการจัดนิทรรศการก่อนที่จะเปิดให้บริการแก่นักเรียนนักศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไปทั้งในจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงในต้นเดือนกรกฎาคมนี้เชื่อมั่นว่ามีการเตรียมความพร้อมตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการจัดเตรียมจุดคัดกรองเจลแอลกอฮอล์ตลอดจนมีการเว้นระยะห่างของที่นั่งในการชมนิทรรศการของท้องฟ้าจำลองเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี ณัฐวุฒิ วากดวนภาพข่าว ปราณีบุญยรัตน์ภาพ นิตยาดวงแก้วรายงานค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ ขอบพระคุณค่ะ